มาค่ะทุกคนแม่แหวนจะพาทานอะไรไม่รู้วันนี้ ผสมกันปนเปไปหมด สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะกลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะกับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะทุกคนจ๋า <laughs> ซึ่งแม่แหวนเคยทานไปแล้วนะคะนะมีหมูสามชั้นหมูยอมีปลาทูนะปลาทูทุกคนมีกุนเชียงด้วยอันนี้จะกินหรือเปล่าไม่รู้นะคะเอามาเผื่อไว้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกอยากกินก็จะได้ให้ลูกได้เลยนะคะแล้วก็มีทานกับผักนะแม่แหวนก็จะเป็นกิมจินะแม่แหวนทำเสร็จใหม่ๆสดๆทุกคนมันจะไม่เปรี้ยวนะคะแม่แหวนชอบนะคะแล้วก็มีแตงกวานะคะแล้วก็แครอทขูดจ้ะมีไข่ต้มด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะปอกหรือเปล่านะคะแล้วก็มีเป็นมาม่าเกาหลีนะคะรสชีสนั่นเองนะคะ กับขนมจีนนะคะแล้วก็ผักเยอะแยะมากมายเนี่ยผักเนี่ยหวานมากทุกคนแม่แหวนอยากจะบอกไอเนี่ย อุ้ย ทุกคนดู นี่อันนี้รสชีสนะคะรสชีสอร่อยอร่อย แม่แหวนวางตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเลอะมันเสร็จใหม่ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะกิมจิ อร่อยค่ะทุกคนแม่แหวนชอบมากค่ะแม่แหวนเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีนะหนังซีรีส์เกาหลีนะคะตอนที่ยังเป็นแบบวัยรุ่นเป็นสาวๆอะไรอย่างนี้นะคะ มาค่ะทุกคนทานเลยค่ะ ทุกอย่างมันจะเทมาทางนี้หน่อยเนาะทุกคนเนาะ อ๋อแม่แหวนขอทานกิมจิก่อนนะคะมาจ้ะ กิมจิแม่แหวนอร่อย แตงกวา หยิบผักสลัดมาค่ะทุกคนอุ้ย แล้วก็ ใส่เส้นนี้นิดนึง <laughs> ยาว <laughs> นี่ค่ะ โอ้ยดอกไม้ก็ แย่ผมเรานะ นี่ค่ะแบบนี้กินแบบนี้ <laughs> ลำบากเหมือนกันนะ เห็นไฟใช่ไหมเนี่ยแสงไฟเนี่ย ตรงเนี้ยไฟ ไม่เหมือนเปิดไฟนะเพราะว่าข้างนอกตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2นะคะทุกคนแต่ว่าฝนตกแล้วก็พายุนะมันมีฝน มันมืดนะแม่แหวนต้องเปิดไฟ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะจ๊ะ อากาศแบบนี้แม่แหวนจะเป็นซึมเศร้าเอานะเนี่ยมา กิมจิจ้ะ แม่แหวนจะลองทานกับแบบนี้ทุกคนแล้วมัน นี่ มันใหญ่มากเลยค่ะ มาจากใส่หมู ใส่ หมูยอไปนิดนึงนะคะ ก็มีปลาทู เนี่ยปลาทู ใส่เส้นขนมจีนไปค่ะ เนี่ยแบบนี้ก็ได้ แม่แหวนลืมเอา น้ำจิ้มสุกี้ด้วยดีกว่าน้ำจิ้มสุกี้อร่อยนี่เดี๋ยวไปเอามาด้วยค่ะ คนคงไม่เห็นละ แม่แหวนก็ว่าเอ๊ะแม่แหวนขาดอะไรนะมันต้องมีน้ำจิ้มค่ะทุกคนจ้ะ น้ำจิ้มอะไรก็ได้ซึ่งแม่แหวนก็ชอบน้ำจิ้มสุกี้อร่อย เห็นนะมา เอาอะไรอีกผักนี่อีกนะคะ นี่ เด็ดเข้ามานะฮะ ก็ใส่ผักชีด้วยนิดนึง ผักชี ขอเป็นเส้น เดี๋ยวจะกินแบบนี้ดูก่อนนะ แล้วก็ค่อยกินแบบแยกเดี๋ยวแม่แหวนจะกินแบบเป็นคำๆดูก่อนนะคะห่อเป็นคำๆนะ ใส่ไปอย่างละนิดละหน่อยค่ะทุกคนจ๋า หมูนิด ชิ้นเล็กมากว่าเดี๋ยวคำใหญ่คำใหญ่แม่แหวน เคี้ยวแล้วเดี๋ยวมันจะเคี้ยวยากมากเลยค่ะนี่ค่ะใส่กิมจิลงไป เยสเปอร์ซักเจอลูก แล้วก็ปลาทู
Het is zo zacht.
นกเบ้จะสักเจอลูก แล้วก็ขอใส่น้ำจิ้มนิดนึงค่ะนี่ให้มันมีรสชาตินะ โอ้ อันนี้ด้วยค่ะ ถ้ามันคำใหญ่เราก็ใส่ทีหลังก็ได้ไหมเนี่ยนี่ค่ะ แตงกวาก็ปิดซะหมดเลย นี่แบบนี้ นี่ <laughs> มาจากทุกคนคำนี้ มาเอาอีกนะ แม่แหวนจะลองอีกทีนะ ใส่เยอะๆแบบนี้นี่ก็ ไม่รู้จะรับรสอันไหนได้นะคะทุกคน ต้องคนที่แบบ เซนซิทีฟมากๆนะคะถึงจะรับรสได้ทุกอย่างมาค่ะ ใส่ปลาทูไปด้วยปลาทูต้องมีนะไม่มีไม่ได้อะทุกคน หมูยอจ้ะโอ้ คำใหญ่เหมือนกันนะอันเนี้ย แล้วก็ใส่กิมจิ เอาชิ้นเล็กๆก่อนค่ะเพราะว่าแม่แหวน ผักแม่แหวนเล็กอันนี้ แล้วก็ขอน้ำจิ้มนิดนึงนี่ค่ะคำที่สอง มาจ้ะอุ้ย บอกไม่ถูก มันอร่อยทุกคนเป็นอะไรที่แม่แหวนชอบทานมากแบบนี้มาเดี๋ยวแม่แหวนจะทานแบบแยกๆแล้วกันนะคะ ลมแรงมากค่ะทุกคนค่ะข้างนอก นี่นะคะ อุ้ย นี่จ้ะแม่แหวนใช้หมูยอนะคะ แล้วก็กิมจิ อุ้ยกิมจิขอทานแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ ใส่ไป นี่ คือใส่อะไรได้ก็ใส่ไปอะนะ จับอะไรได้ก็ใส่ไปค่ะ นี่อะแม่แหวนก็ใส่ นิดนึง โอเค มา ต้องมีปลาทู คือมันต้องมีปลาทูค่ะทุกคน นี่ปลาทูใส่ไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่แหวนลืม แล้วก็หมูสามชั้น หมูยอค่ะ กิมจิ แม่แหวนขอเส้น มาม่าเกาหลีด้วย อันนี้เป็นรสชีสเผ็ดนะ รสชีสนะ โอ้ อันนี้ก็คำใหญ่อยู่ค่ะ เคี้ยวไปสิ มาจ้าทุกคนจ้ามา อร่อยอย่างทุกคน ทำไงดีแม่แหวนจะทานให้แบบ แม่แหวนทานแบบนี้แล้วกันค่ะ ได้ยินเสียงลมไหมลมแรงมาก ใส่ปลาทู โอ้ยปลาทูต้องระวังก้างค่ะ ระวังก้างเขานิดนึง แล้วก็กิมจิ นี่เป็นเส้น แล้วก็จับเขาแบบนี้แล้วก็ หมูสามชั้นจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ แตงกวา กิมจิแม่แหวนอุ้ย นี่ค่ะเอาสามชั้นมา แล้วก็ นิดนึง นี่ค่ะแล้วก็ กิมจิ คำก็ใหญ่อยู่นะอันเนี้ยว่าไป ใหญ่อยู่ค่ะ มาม่าเกาหลี ใส่มา ก็ กิมจิ นี่ค่ะ เนี่ย แบบนี้เราก็ใส่ไป คราวหลังจะไม่เยอะแบบนี้แล้วนะทุกคนนะ <laughs> ไม่เอาแล้ว เพราะว่าเวลามันเยอะแล้วมันลังเลอะทุกคนจ๋ามันทานช้า มันไม่รู้จะเลือกอะไรค่ะ นี่ เนี่ยค่ะต้องกินกับแบบนี้ ก็ขอผักสักหน่อย นะคะเอาผักมาขอหยิบปลาทูหยิบมาม่า แบบนี้ อุ้ย แบบนี้ นี่ มา นะคะคน ก็หยิบผักมาสัก แผ่นหนึ่ง อุ้ย น้ำผักกระเด็นใส่มาค่ะ มันจะเบียดมือแม่แหวนนะคะนี่ อันนี้วางนู่นก่อน ดูซิแม่แหวนทานอะไร ทุกคนแม่แหวนทานอะไร นี่นะแบบนี้เอาแล้วกันเนาะ กลางป่า กลางปลาทู อย่าเปิดซักเจอลูก แม่แหวนจะขอกัดนี่หน่อยนะไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า พริกได้มาวันนี้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่แหวนจะขอกัดเนี่ยหมูสามชั้น ไม่ค่อยเผ็ดมาก ไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยเผ็ด มีกลิ่นเขียวๆ อิ่มแล้วทุกคน วิอันนี้โดนความเผ็ดแล้วลูกจะทานไม่ได้แล้ว ยิ้ม อิ่มแล้ว วันนี้ไม่เผ็ดนะคะ ก็หนาวอ่ะ ทานเสร็จแล้วก็หนาวทุกทีเลยนะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่แหวนนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย